สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะมุ้เจ้าค่ะ กับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะวันนี้เราจะมาแกงมัสมั่นไก่กันนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยค่ะว่าสิเป็นจังไดนะคะเนาะ นี่คือพริกแกงอ่ะมัสมั่นที่แอนได้จัดการคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่ค่อยเผ็ดสักเท่าไหร่หรอกค่ะวันนี้จะรสชาติเบาๆที่เด็กๆก็กินได้ค่ะ ชาติเบาๆนะคะ เอาสไตล์ที่แบบว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะไปกันได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ขนาดว่าจะไม่เผ็ดแต่ก็ยังจะเผ็ดอยู่นะคะ สไตล์ไผ่สไตล์มัน สไตล์อีฉันต่างหาก <laughs> เดือดผุดๆเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ อาหารแต่ละที่แต่ละทางทำไม่เหมือนกันนะ กล้องแอนเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกับสีมันแสงมันเยอะเกินไปไม่รู้ ที่ไหนสว่างจ้าหรือเปล่าก็ไม่ แสงเกินไปแอนก็ไม่ค่อยชอบนะคะ แอนชอบแบบ เดี๋ยวจะไปหาซื้อกล้องที่แบบว่าถ่ายออกมาแล้วมันออกครึ้มๆนิดนึงยังเสียไหมค่ะ แต่กับ ปากันไปละมีอะไรก็ใช้ไปเนาะค่ะเนาะแอนแอนทำคลิปนี่แอนทำคนเดียวนะคะ แอนถ่ายจากโทรศัพท์มือถือแค่นั้นค่ะ แอนบ่ได้มีกล่องโอปโปโอเปอะไรนะคะ แอนถ่ายไม่เป็นพวกนั้น <laughs> หลานชายสอนให้หลายครั้งต่อหลายครั้งค่ะ แต่ว่าก็ทำไม่เป็นนะคะ แล้วแอนจะมาปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะ ส่วนอันนี้ก็ผักตัวเดิมค่ะ ส่วนอันนี้คือปอเปี๊ยะผักนะคะ ที่ทางร้านทอดออกอ่าบุฟเฟ่ทุกๆวันนะคะ หลายคนอาจจะงงนะคะว่าอ้าว ปอเปี๊ยะไม่ห่อเองเหรอซื้อเป็นสำเร็จรูปมาเหรอปอเปี๊ยะผักอ่าเราไม่ได้ห่อเองนะคะแอนเคยพูดในหลายๆคลิปแล้วค่ะแต่แอนจะห่อเองจะเป็นพวกปอเปี๊ยะเนื้อไก่พวกหมูพวกอะไรพวกนี้นะแม่ค่ะ แต่ผักนี่เราห่อไม่ทันค่ะ โอ๊ย ไม่ได้นะคะต้องเทค่ะอู้ดูนู่นกระเด็นกระจายไปผุนมุเจ้าค่ะ เพราะว่าปอเปี๊ยะผักนี่ ซื้อมาเขาก็ไม่ได้ในราคาที่แพงนะคะกะ กับพ่อเฮ็ดออกบุฟเฟ่ได้อยู่นะคะ โอ้ย อันนี้สุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยนะคะผัดผักเอ้ย <laughs> ผัดเส้นของเราค่ะ พร้อมเทค่ะ จากนั้นนะคะ แอนจะใส่มันที่ เด็กๆจัดการต้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ย ต้มมันกับ แครอทนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ส่วนเมนูนี้เหมือนเดิมค่ะเราจะมาผัด ปิดไฟสักนิดนึงสิคะแอนจะผัด พริกแกงเนื้อเอ้ยเอาเป็นพริกแกงกุ้งดีกว่าค่ะวันนี้ หรือจะเอาเนื้อดี ไฟไม่เปิดนะนี่หม้อกระทะแอนร้อนมากค่ะ แกงมัสมั่นนี่หอมมากเลยนะคะ เป็นพริกแกงที่หอมมากค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ แอนจะเอากุ้งมาใส่ค่ะ เราจะมาในเมนูผัดหน่อไม้กุ้งกันดีกว่านะคะ วันนี้ ไม่ใช่หน่อเออผัดพริกแกงกุ้งค่ะ ก็ใส่หน่อไม้นั่นแหละค่ะ แล้วก็เหยาะน้ำลงไปนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆ นี่นะคะ พอกุ้งเดือดนะคะเพื่อนๆ ได้ที่แอนจะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ลงไปผัดนะ เหมือนกับจะพอกระเทินใส่หมดลงไปเลยค่ะ หม้อนี้จะเดือดได้ที่แอนจะใส่ ต้นหอมลงไปนะคะ หอมหั่นค่ะ แอนจะไม่ได้หั่นหอมเป็นลูกเต๋านะคะ ใครอยากจะหั่นหอมเป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ แต่ของเราเราไม่ได้หั่นเป็นลูกเต๋าเราหั่นธรรมดาเลย เพราะว่าเราสามารถเอาไปพัดเอาไปทำอะไรเองก็ได้อีกนะคะ จากนั้นแอนจะมาใส่น้ำตาลหม้อนี้นะคะ โอ้โห ชิมสิ ในระหว่างที่เรารอหม้อเดือด เราก็หันมาหยอดแป้งนะคะ หยอดไก่นะคะ โอ้โห ดูค่ะ เดือดแบบปุดๆเลยนะคะ แกงมัสมั่นนี่ยิ่งแกงนานยิ่งอร่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกหวานสามสีของเราลงไปเลยนะคะ เหมือนกับจะหมดนะคะ จะขอตักมาตรงนี้สิ นี่ค่ะ เหยาะน้ำซุปลงไปสิ เพิ่มนะคะ เดี๋ยวแอนจะชิมหม้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นี่แอนจะปรุงให้เขามีรสชาติที่ไม่โด่งเกินไปนะคะ เพราะว่าในการที่แอนเอาถั่วมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคือว่าถั่วเฮาเขามีเกลืออยู่แล้วค่ะ อือหือเปเวอร์ค่ะ นี่ค่ะ แอนใช้เป็นถั่วลิสงอันขัวห้อยเกียร์นะไหมค่ะ พอเขาสิมีความนัวอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ คือ ปิดค่ะ เป็นเสร็จบริบูรณ์นะคะ แกงมัสมั่นไก่ของเราค่ะ พร้อมบริการอีกเหมือนเดิมแล้วค่ะ อีกหนึ่งเมนูกับข้าวราดแกงง่ายๆของเรานะคะ ทำจริงขายจริงขายได้จริงไม่ได้โม้ค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้สาวอุดรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ